นิยายรัก เรื่อง รักนี้ที่รอ โดย Anutta ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด มหกรรมช้อปปิ้งในประเทศไทย ในบรรยากาศที่แสนร้อนระอุ แม้แต่เจ้าของประเทศยังปาดเหงื่อไม่ต้องนึกถึงว่าคนที่อยู่กับอากาศเย็นๆตลอดเวลา จะเป็นเช่นไร แพรพรรณใช้เวลาไปซื้อเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆและผ้าหลายชนิด ตามตลาดนัด เอริกไปไหนมาไหนด้วยกันไม่ยอมห่าง ทำให้หมดแรงกันไปทั้งคู่ เพราะเสียเหงื่อไปมาก พอได้ขึ้นนั่งบนรถเบนซ์ของนพดล เขาก็เอนตัวลง พิงพนักถอนหายใจแรงๆ ขอโทษนะคะที่พาคุณมาเหนื่อย เขาลืมตามองเธอแล้วยิ้มเหมือนจะบอกว่าไม่เป็นไร เธอรีบยกกระดาษทิชชู่ซับเหงื่อที่ไหลท่วมข้างแก้มให้เขา แต่เธอเองก็ร้อนมากเช่นกัน เขายิ้มอย่างเอ็นดูเช็ดเหงื่อให้เธอจนนพดลห่อปาก อย่ามาหวานให้ฉันเห็น อย่ามาหวานให้ฉันอิจฉานะยะ เธอแอบขำที่นพดลแกล้งดัดเสียงอ่อนช้อย เออ เรื่องที่บอกว่าจะไปร่วมงาน บอกคุณเอริกให้แล้วนะ นพดลดีใจใหญ่ เย่เย่ต้องสนุกแน่ๆ แต่ ยายพี่สาวตัวดีของฉัน ไม่รู้จะทำวงแตกหรือเปล่า นั่นสิ นั่นทำให้เธอถอนหายใจ อยู่ๆมือบางก็ถูกบีบ เธอมองมือของตัวเองพบว่าเอริกบีบมือของเธอเบาๆ ทั้งที่เขาหลับตาไปแล้ว เธอจึงหากระดาษมาพัดให้เขาคลายร้อน พอได้พาเที่ยวกับครอบครัวของเอริกอีกวันก็พากันกลับ เพราะเอริกมีงาน คุณย่าดูเหนื่อยผิดปกติ จนเธอเป็นห่วง แต่เพราะ ยาคลายเครียดที่คุณหมอสาวให้ก็เลยหลับตลอดทางที่บินกลับอเมริกา เธอเบาใจที่ความดันของท่านคงที่อยู่เสมอ เอริกบีบมือเธอเบาๆ จัดที่นั่งให้เธอได้พักผ่อนเสียบ้าง เธอยิ้มให้เขาและเอ่ยขอบคุณที่เขาดูจะเป็นห่วงเธอมาก จนเธอรู้สึกดีกับเขามากมาย ที่ดีกับเธอและคุณย่าผกามากขนาดนี้ แถมยังดูดูแลเธออย่างดีไม่เหมือนคนที่แต่งงานกันเพราะเรื่องธุรกิจ เมื่อกลับมาส่งคุณย่าผกาที่บ้าน ท่านก็ขอคุยกับเอริกโดยตรง เรื่องเงินสินสอด ท่านไม่อยากรับเอาไว้ เธอเองก็เช่นกัน แต่เขาและครอบครัวปฏิเสธ แอรอนจึงเสนอแนะว่าเงินสินสอดควรจะแยก แยกตู้กันให้เป็นกรรมสิทธิ์ของทั้งสองคนหลังจากจดทะเบียนสมรส แครอลเองก็ช่วยพูดจนเธอยอมใจอ่อน คุณย่าผกาก็หันมาถามเธออีกครั้ง ให้เธอเป็นคนตัดสินใจ เธอจึงยอมตกลง กลับมาถึงห้องพักเธอก็โหมตัดชุดจนชุดของเพื่อนเจ้าสาวเสร็จครบหมดแล้ว ส่วนเอริกคิดติดงานไม่ได้กลับบ้านมาหนึ่งคืนกับหนึ่งวัน จนเย็นวันถัดมาที่เธอก้มๆเงยๆอยู่กับกระโปรงชุดแต่งงาน พยายามติดคริสตัลเม็ดเล็กๆ ก็เห็นว่าเอริกเข้ามานั่งข้างๆเธอ เธอตกใจมองเวลา นี่มันสองทุ่มแล้ว เธอตกใจรู้สึกผิด แย่จัง ขอโทษค่ะ ฉันนี่แย่จริงๆ เขายิ้มคว้าข้อมือของเธอเดินออกมาด้านนอก จึงเห็นว่าเอริกสั่งอาหารมาแล้ว ผมโทรมาตลอด นิกบอกผมว่าคุณทานแต่ละมื้อน้อยมาก ผมก็เลยต้องกลับมาดูแลคุณสักหน่อย เธอหน้าเผือดลงขณะที่เขาดึงเก้าอี้ให้เธอนั่ง ฉันนี่แย่จริงค่ะ เขาจับไหล่บางของเธอก่อนจะก้มลงจูบกระหม่อมของเธอเบาๆ ผมไม่โกรธหรอกน่า ผมเองก็งานยุ่งจนไม่มีเวลาให้คุณเหมือนกัน เขาตัดไก่อบที่สั่งมาที่สั่งมาใส่จานของเธอ ราดน้ำเกรวี่ให้จนฉ่ำกลิ่นหอมๆ และสลัดผลไม้น่ากินที่ถูกวางลงในจานเดียวกัน เขายังคงยิ้มให้อย่างอ่อนโยน ทานสิครับ ทานเยอะๆเลย เธอยังรู้สึกแย่แต่ก็เอ่ยกับเขา ขอบคุณนะคะ เขาลูบแก้มเธอเบาๆด้วยข้อนิ้วชี้ ยินดีครับ เธอตกตะลึงดวงตาของเขาช่างหวานซึ้ง หรือว่าเธอคิดไปเองกันแน่ ได้แต่ก้มหน้าก้มตากินจนหมด เขาหัวเราะและเติมให้ใหม่ นั่งคุยอ้อยอิงจนเกินเวลาสองชั่วโมง ก็ก็ยังเข้าไปคุยกันต่อในห้องตัดเย็บ เกือบเที่ยงคืนเอริกก็หาน้ำผลไม้มาให้เธอได้ดื่มก่อนนอน เพราะเกรงว่าเธอจะเอาแต่ทำงานต่อ แต่เธอคงไม่กล้าแล้ว ทำอะไรจนลืมเวลาอีก แบบนี้ไม่ดีแน่ เอริกจัดแจงปิดเครื่องปรับอากาศในห้องตัดเย็บ เธอยืนรออยู่หน้าห้อง เพียงเพื่อจะรอเขา พอเขาหันมามองเธอ เธอก็ยืนก้มหน้าเหมือนจะหลบตา เอ่อ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ เขายิ้มเดินเข้ามาใกล้เธอ เชยคางเธอให้สบตาเขา ราตรีสวัสดิ์ครับ เธอเผลอสบตาเขาตรงๆ ไม่อยากไม่อาจหลบสายตาเขาได้ แม้ว่าแก้มและผิวของเธอจะร้อนซ่านไปหมด แต่จนแล้วจนรอดเขาก็ไม่อาจจะ ไม่อาจจะทำอะไรไปมากกว่านี้ได้ เขาจูบหน้าผากนวลเบาๆ เธอหลับตาลง รู้สึกถึงกลิ่นชายชาตรีจากตัวของเขาที่วนเวียนอยู่รอบตัวเธอมาตลอดเดือน จนเธอจดจำได้แม้ว่ากลิ่นนั้นจะจะแค่ผ่านไป เธอลืมตามองเขายังเขายังคงยิ้ม หรี่ตามองเธอนิดๆ สงสัยต้องส่งถึงเตียง เธอตกตะลึงอ้ำอึ้งเพราะเพิ่งรู้ตัวว่าเอาแต่จ้องเขาอยู่นาน จึงถอยหลังออกมา เขายิ้มแม้จะรู้สึกเสียดาย ฝันดีค่ะ เธอละล่ำละลักเผลอพูดภาษาไทย เขาหัวเราะเบาๆ ไม่ได้ต่อคำทั้งที่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร จนเธอนึกออกว่าเธอพูดอะไรออกไป หมายถึงฝันดีน่ะค่ะ เขาไม่ปฏิเสธ ครับ ผมว่าจะฝันดีมากถ้าได้นอนกอดคุณ คราวนี้เธอเขินจนทำอะไรไม่ถูก รีบปิดประตูห้องหนีเขาทันที ยืนพิงประตูอยู่นาน มือซบคลำอกตัวเองป้อยๆ เผลอเพราะอยากให้มันเต้นช้าลงอีกสักนิด ให้ตายเถอะ เขาช่างมีผลต่อร่างกายและหัวใจเธอมากจริงๆ หรือว่านี่เรียกว่าความรัก เธอแอบถอนหายใจ แม้ว่าจะยังยิ้ม ทำไมมันรวดเร็วนัก ทั้งที่มันเพิ่งจะผ่านมาแค่เดือนเดียวเท่านั้นเอง เธอเคยคบใครๆ แต่ไม่เคยมีใครทำให้เธอใจเต้นแรงมากเท่านี้มาก่อน ขณะที่เอริกเองก็เอาแต่มองประตูห้องของเธอที่ปิดไปแล้ว เขาอยากจะจูบเธอ เขารู้ว่าเธอพร้อมแล้ว แต่เขาไม่กล้า ให้ตายสิ สาวๆคนไหนที่เขาจูบมาไม่เห็นว่าเขาจะต้องคิดมากอย่างเธอเลย เขาน่าจะจูบเธอ เขากำหมัดแน่น เท้าสะเอวเหมือนพยายามห้ามตัวเอง มือไวกว่าความคิดเขาบิดลูกบิดประตู เธอยังยืนอยู่ตรงนี้ ท่าทางตกใจที่เห็นเขาเข้ามา เธอตาโตเงยหน้ามองเขาที่ก้มลงมา มือหนารวบเอวของเธอเอาไว้ขณะดึงให้เธอประชิด ปากร้อนๆก็ประกบลงหาปากนุ่มชื้นของเธอ ลิ้มรสหวานปานน้ำผึ้ง เธอตกตะลึงพรึงเพริด ตามองเขากว้างขึ้น